วันนี้มาบอกเคล็ดลับทำลาบหมูยังไงให้อร่อยแซ่บก่อนอื่นต้องไปเตรียมวัตถุดิบที่มีความสดพวกผักเนี่ยเราปลูกไว้เองนะคะ
แซ่บ ใหม่
ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่พริกสดปลูกแบบปลอดสารด้วยนะคะ
ค่ะ
เก็บสดใหม่นำไปล้างพร้อมทำลาบแซ่บๆค่ะ นอกจากผักที่ปลูกไว้แล้ววันนี้เรายังได้ผักสลัดมาจากสวนไผ่สวนเกษตรอินทรีย์เกษตรกรอำเภอเมืองนครปฐมผักหวานกรอบอร่อยมาก
ตอง
แวะแซวพี่ยุงหน่อยนะคะเขาตำพริกป่นให้เราอยู่พริกคั่วใหม่ๆเนี่ยหอมมากนี่แหละค่ะเคล็ดลับการทำลาบหมูให้อร่อยพริกต้องคั่วใหม่ข้าวคั่วก็ต้องบดใหม่ๆนะคะ
อีกหนึ่งเคล็ดลับที่อยากจะบอกค่ะ
ตอนรวนหมูเราจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยนะคะวิธีนี้จะทำให้หมูเนี่ยนุ่มมากไม่ต้องคนให้สุกเกินไปเสร็จแล้วนำมาปรุงรสได้เลยปรุงรสน้ำปลามะนาวพริกป่นคนให้เข้ากันปรุงรสตามใจชอบนะคะต้นหอมผักชีลูกโดดความเผ็ดด้วยพริกซอยเสร็จแล้วใส่ข้าวคั่วลงไปเป็นอันใส่ได้พร้อมเสิร์ฟให้ท่านคณะกรรมการได้ชิมแล้วค่ะจังหวะนี้กรรมการไม่รอช้าตักเข้าไปพร้อมลูกโดดอ้ำไปหนึ่งคำสองคำแล้วบอกว่าอร่อยค่ะ
ผงค่ะ ใส่ เพิ่ม
เยี่ยม